สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีมากๆค่ะ
ผมขอคุยกับน้องสาวคุณพี่หน่อยได้ไหม
ได้สิคะ หนูคุยกับเขาหน่อยเขาอุตส่าห์ช่วยเรา
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฮะ ผู้ชาย นี่ ร้อนอ่ะ
โอ้
ร้อนอ่ะอุ๊ยอุ๊ย
เห็นอะไรนะทำไมต้องมาตก
รุนแรงจังเลย ร้อนอ่ะ
ดึงขึ้นก่อน ผมไหว้ครับดึงขึ้นก่อน
ทำไมอ่ะ
เสียดายก็เตี๋ยวเป็ด นี่ตีถึงนี่นะผมอุตส่าห์กันไว้เนี่ยผมเสียตังค์ซื้อด้วย
เอาเพื่อเป็ด
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้นเถอะครับ
โอ้โห
นี่ไปทำอีท่าไหนโดนอะไรปั๊มมาเนี่ย
เอาฉันก็เดินมาเฉยๆนะจ๊ะอย่ามายุ่งกับผมฉันนะ
อะไรติดหัวเนี่ย
หน้าม้า
เขา ทำน่ารักเลยเนี่ยอะไรติดหัว
อย่ามายุ่ง
ทำผมส่งหน้าหมาด้วย
หน้ามา
หน้าม้า ทำนานมากเลยนะอย่ามาแตะ
แล้วไปยกทำให้ผู้ชายเขาไล่ปั๊มมากันเนี่ยมาแต่งตัวแบบนี้ไงเราถึงไล่ปั๊มมัน
คือว่าฉันเดินมาเฉยๆฉันจะไปเที่ยวเล่นกันเท่านั้นน่ะ
ทำไมต้องดันให้มันเห็นลงเห็นร้องอะไรแบบเนี้ย
อ้าวฉันเป็นคนมี
มีอะไร
ผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาเรียกผู้หญิงซ่อนรูป
มึงรู้ได้ไงวะ
กูเคยมีเมียลักษณะอย่างนี้ ซ่อนรูป
โอ้โหแสดงว่าใหญ่มากข้างใน
ใช่
พาเข้าโรงแรม
เป็นไง
ปิดไฟซ่อนจริงๆ
เป็นไงวะ
คำชั่วโมงกว่า
ก็ นอนมิดเลยไง
เดินห้าทั่วห้องไอ้เหี้ยไม่เจอไม่รู้ไปซ่อนตรงไหน
มีแค่ไหนแค่นั้นสิสบายตัวออก
เหรอ
ใช่
เออ
สบายตัวใช่ไหม
เออ
นั่นเองนั่น
เป็นไง
อะไรวะ
เป็นไง
ทีเนี้ยนะเมื่อกี้มันเปลี่ยนชุดหลังเวที
เป็นไงเป็นไง
กูเห็นนี่
อะไร
นมมันน่ะ
นมมันเนาะไอ้ห่าเล็กจังเลยวะ
เนี่ย เฉพาะหัว ท่านี่ก็ดอกลำโพง
เหรอไอ้นี่หัวนมใหญ่ขนาดนี้เลยแล้วตอนไปยืนเยี่ยวทำไมกูเห็นมันยืนเยี่ยวกับมึงอะ
ใช่ ยืนเยี่ยวกัน
เอ้ยนี่มันไอเนี่ย
เขาบอกไม่กล้านั่ง
ทำไมอะ
หัวเปิดขา
ไอ้จังไร
ทุเรศจริงๆเลย
อะไรอะไหนมาคุยกันไกลๆทีเนี้ย
นี่ขอบใจมากเลยนะทั้งสองคนที่มาช่วยเหลือฉันเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกนะ
นี่ฉันเป็นผู้หญิงนะ
เบาๆเบาๆก็เข้าหน่อย
เอาเราช่วยเรานะถ้าเมื่อกี้นี่โดนแบบวิ่งหนีมาไม่เห็นเลยเนี่ย
เบาๆหน่อยเพราะชายามิชัย มีระบายอะไรพวกนี้เลย
มึงเสือกอะไรกับชุดกูนักหนาเนี่ยไอ้ชิบหายกูคือแน็กกี้ไอ้ห่ามึงอย่าไปเปรียบเทียบกับใคร
โอ้โหไม่เหมือน
ไอ้เหี้ยใส่เพชรแดงไปจำรูนไปหล่อๆนะมึงเหรอ
โอ๊ย
หลายคนจริง
ใส่คนเดียวไม่พอ
แต่งตัวใส่เพชรแดงเหมือนจำรูนตอนหนุ่ม
ๆเนี่ย ปากเสียลบจะกินปากเน่เธอจ๋า ทำไมอ่ะเปลี่ยนเสียงเร็ว
จ้า
นี่เธอไม่ช่วยอะไรเหรอจ๊ะ
มีชื่อไอ้พันจ้า
ในพันและเธอละจ๊ะ
ประยุทธ์ครับ
ประยุทธ์ไอ้จิ๊บห้าชื่อมีในบรรณานุกรมตั้งเยอะแยะมึงชื่อประยุทธ์มึงบ้าปะเนี่ย
กูชอบ
ไม่เอาเปลี่ยนใหม่ไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่
ก็ ไม่เอา
เออไม่เอา
ครับผม
ชื่ออะไรจ๊ะ
ธนาธรครับ
โอ้เดี๋ยวสอบสวนกันยาวเลย
จิ๊บหายไปที่นี่เลย มึงชื่ออื่นได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหมจ๊ะเปลี่ยน
ชื่ออีต่ายดีกว่า
ชื่ออะไรนะ
อีต่าย
ใต้
โอ้ยเหี้ยกูล้างหน้าเลยนะ
โอ้
โอ้โห
กูเลิกเล่นลิเกนะ
โอ้
หน้าสลดเลยพ่อคุณโถละง้อยเลย
โอ้ โอ
แม่ทำเป็น
้
ไอ้ก้าวโดนดุเลย
ชื่ออะไร
ผมชื่อประสิทธิ์ครับ
เอาสิ
ประสิทธิ์กับนายพันธ์
ครับผม ใช่จ้ะ
เธอทั้งสองคนเนี่ยทำคุณงามความดีเอาไว้
อย่ามาพูดอะไรคุณงามความดีเนี่ยทำเป็นใหญ่เป็นโตไปได้
ฉันจะขอแนะนำตัวให้เธอทั้งสองคนได้รู้จัก
เป็นใครล่ะ
ฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาฉันเนี่ยเป็นเจ้าจ้ะ
ทรงทุกวันอะไรจะไปดูดวง มีแบบเป็นดูไพ่ยิปซีอะไรพวกนี้ไหม
ไม่ใช่เจ้าดูดวง
เป็นเจ้าอย่างไร
ฉันเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์นะจ๊ะ
อยู่บนฟ้าเป็นเจ้าของเครื่องบินนะสิ ใช่ไหม บินสายไหนนะไม่เคยขึ้นไม่เคยเจอ
เจ้าอยู่หัวเจ้าอยู่หัว
เห่านั่นนะ
เจ้าปกครองพื้นดินน่ะ
โอ้โห
ไอ้เคดิ อ๋ออันนั้นวางพูดผิดโทษ
โอ
เขาเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
้
แล้วไปทำอีท่าไหนโดนไล่ปั๊มมาเนี่ย
ย
ฉันก็เดินอยู่ดีๆนั่นแหละแต่ผู้ชายสองคนนี้เขามาไล่ปั้มฉัน
เออ
โชคดีนะที่เธอมาช่วยเอาไว้เพราะฉะนั้นฉันจะมอบรางวัลให้กับเธอทั้งสองคน
เอาแล้วไอ้พัดมึงได้
จริงเหรอ บอกให้จริงเหรออย่าโกหกกันนะ
ไม่โกหกหรอกแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่ได้เอาเงินมาหรอกจ้ะ
อย่า ไปดึงเข้า
โอ้
นั่น
ยฮะ
ว่าแล้วไม่ใช่เจ้าของจริง
วัวเจ้าปลอมแน่วะ
เจ้าเขาน้อยไงมีเขาน้อย
เป็นเจ้าจริงๆนู่นเห็นยอดปราสาทนู่นไหม
ไหน
นู่นไงจ๊ะ
โบสถ์นั่นน่ะ โบสถ์วัดอ่ะ
โบสถ์อะไรเรายอดปราสาทสวยๆนะ
อ๋อเห็นแล้ว
ยอดปราสาทนั้นนะจะมีห้องนอนสีชมพูอยู่
จ้าจ้า ว้าว
ถ้าเธออยากได้รางวัลปีนขึ้นไปที่ห้องนั้นอยากได้อะไรเพียงแค่เธอขอมาหญิงจะมอบให้กับเธอทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
เฮ้ย
เจ้าจะรอกู
เฮ้ยเฮ้ยพี่จ้า เป็นเรื่อง
เราขอพูดย้ำ
ไอ้พันมึงจะไปดึงเข้า
ข้าก็จะเอาให้กูให้ข้าเลย
มึงจะปีนเขา ไปดึงข้าแล้วเขาล้มเขาเป็นเจ้า
เราขอพูดย้ำจงฟังคำหญิง ปราสาทเป็นสิ่งสุขสันต์ บอกเป็นใน จงไปที่นั่นหญิง จะยืนยัน
เหมือนไม่ชอบนะแต่ทำท่าจะเพลิน
ไม่ชอบ
เฮ้ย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 ลุกก่อนลุกลุกลุกก่อน
ทำไม
เหี้ยของมึงทิมของกู มึงไม่มัดมาดีๆมัดเป็นก้อนๆไว้
เจ้าอย่าเพ้อภัย
ไม่ใช่ไส้อั่ว
ผิดพลาดไปห้องปราสาทสีชมพ
เอาละวะเพื่อนกูมีเมียแล้ว
ู รีบตามไปนะจ๊ะ
โชคดีนะเพื่อน
เดี๋ยวกูไปนะ
กูขอให้มึงโชคดี ไม่ต้องห่วงกู
คำพูดจริงจังมันช่างแปลกใจเหมือนนางปลาใส สร้างสรรค์ คำพูดที่บอกที่นำทาง ว่าอยากเคียงข้างแนบคู
ที่พ่ายเป็นอะไรวะอะไร
่ โอ้แม่เอวบางน่า รักไม่เบา
เป็นเรื่อง
จะไปหาเจ้า น้องบลู
โชคดีไอ้เพื่อนรัก โชคดี